บริษัท Arm Holding หรือว่าบริษัทที่อยู่เบื้องหลังพื้นฐานสถาปัตยกรรม ARM ที่ย่อมาจาก Advanced RISC Machine เนี่ยครับ อันนี้หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าพื้นฐานใน ARM หรือพื้นฐาน Arm เนี่ยฮะ มันอยู่ในโปรเซสเซอร์เยอะแยะมากมายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ iPhone หรือว่า Apple M Series จะเป็น Qualcomm Snapdragon MediaTek อะไรต่างๆนานา พวกอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ไอ้คอมพิวเตอร์ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย ที่เหลือส่วนใหญ่มันจะเป็น ARM ซะหมดเลยนะครับทุกคนคงใช้งานโปรเซสเซอร์ฝั่ง ซี พี ยู ในชิปมือถือกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะเขาก็มีตัว จี พี ยู ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็น เอส โอ ซี System on Chip ทุกอย่างอยู่ในชิปเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมได้รายงานมาล่าสุดนะครับ ว่าบริษัท Arm เนี่ยฮะจะมีการผลิต จี พี ยู หรือว่าหน่วยประมวลผลกราฟิกสำหรับฝั่งคอมพิวเตอร์แล้วก็ฝั่ง gaming ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรายงานนี้ฮะมาจากทางสื่อ The Globes นะครับเขารายงานว่าตอนนี้ฮะที่ฝั่งประเทศอิสราเอลสำนักงานของ Arm ของเขาแห่งหนึ่งนะครับ มีพนักงานกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตที่กำลังผลิตหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอ้การ์ดจอ จี พี ยู ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ มีอยู่แค่นี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับทางบริษัท Arm เนี่ยเขาไม่ได้ออกมาปฏิเสธ หรือว่าออกมายอมรับอะไรนะครับ เป็นแค่เหมือนว่า อุ๊ย รู้แล้ว โอเค ก็รู้ไปตามนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวในอนาคตมีอะไรอัปเดตจะออกมาพูดทีหลังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ พวกสื่อต่างๆในต่างประเทศเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ออกมากันเยอะแยะไปหมดนะครับ ว่า Arm เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ แต่ไม่ว่า Arm กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ผมคิดว่ามันก็ make sense ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ จี พี ยู สำหรับ เอส โอ ซี ตัวใหม่ หรือว่าเป็น จี พี ยู สำหรับการ์ดจอแยกจริงๆ มันก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นบริษัทเนี่ยเขามีความพยายามที่จะผลิตไอ้ จี พี ยู สำหรับ gaming มากขึ้นแล้วนะครับ โดยที่ตอนแรกนะก็จะเป็นไอ้ตัว MALI หรือ Mali ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นครับก็มีตัว Immortalis นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่บนมากกว่าประสิทธิภาพมาสูงมากกว่านะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะออกมาใช้งานกับพวกกลุ่ม Smartphone เองนะครับ และก็มีเทคโนโลยีระดับเดียวกับเดสก์ท็อปมากมายนะครับ ไอตัวนี้รองรับทั้ง Ray Tracing แล้วก็ Super Resolution นะครับ อย่างเช่นตัว Arm Accuracy Super Resolution หรือว่า เอ เอส อาร์ นั่นเองนะครับอีกหนึ่งความเป็นไปได้นะครับ ก็คือบริษัท Arm เนี่ยอาจจะกำลังมีความพยายามที่จะพัฒนาตัวการ์ดจอแยกแบบว่าเป็น license พื้นฐานสถาปัตยกรรมนะครับ เพื่อที่จะขายให้กับแบรนด์อื่นๆ นั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้ผลิตเองนะ แต่ว่าอาจจะทำเป็น license ไปขายคนอื่นๆนะครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วปัจจุบันนี้บริษัท Arm ก็กำลังทำอะไรแบบนั้นอยู่นะครับ ผลิตพื้นฐานสถาปัตยกรรม license ให้คนไปใช้ในยี่ห้อต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้เพราะอะไรก็ถึงทำนะครับ คุณลองดูตลาด Windows พี ซี ตอนนี้นะครับ มันก็มีความพยายามที่จะเอาโปรเซสเซอร์ Arm เข้ามาใช้ด้วยใช่ไหมอย่างเช่นไอ้ Snapdragon X Elite อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าหลักๆแล้ว Snapdragon X Elite เนี่ยมันคือโปรเซสเซอร์สำหรับ Thin and Light Notebook เท่านั้น ถ้าอยากจะเล่นเกมยังไงก็ต้อง เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ในการที่ Arm มาบุกตลาดตรงนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณว่าเขาจะทำให้ไอ้ฝั่ง gaming เนี่ยย้ายไปใช้ Windows on Arm ได้ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขา license การผลิตการ์ดจอแยกออกไปให้บริษัทต่างๆ เริ่มพัฒนาการ์ดจอสำหรับ Windows on Arm เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า ฝั่ง gaming จะยอมหันไปใช้ ARM ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณอยากจะใช้มากแค่ไหนก็ตาม คุณจะไม่สามารถย้ายจากฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก ไปได้ เพราะว่าพื้นฐานเกมส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่บน เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ และต่อให้มีพื้นฐานเกม ARM นะครับ ยังไงการ์ดจอที่มันทรงพลังพอสำหรับการเล่นเกม มันก็ออกแบบมาใช้คู่กับตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก เท่านั้นอยู่ดีนะครับ แม้ว่าจะมีการ modify ไปใช้กับพวกไอชิปฝั่ง Arm ได้บ้างก็ตามนะครับ แต่ยังไงก็เถอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ การที่บริษัทเนี่ยพยายามพัฒนา license ออกมาให้มันเป็นการ์ดจอ native ของฝั่ง Windows on ARM เนี่ยก็น่าจะเป็นการเปิดตลาดครั้งใหม่สำหรับกลุ่ม Windows on Arm นั่นเองฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาตรงนี้เป็นแค่การวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศเฉยๆนะครับ ข้อมูลจากทางบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรออกมานะครับ เพราะอาจจะเป็น เอ็น ดี เอ หรืออะไรภายในก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจากที่ผมมองนะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะบริษัทนี้เองเขาก็มีการพัฒนาพวกชิปกราฟิกอะไรต่างๆมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ การที่จะขยายตลาดเป็นฝั่งการ์ดแยกหรือว่าฝั่งสำหรับ พี ซี ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับด้วย potential ของเขาแล้วนะครับหลายๆคนอยากถามต่อมานะครับว่าอ้าวและ NVIDIA ว่ายังไงครับ ในเมื่อ NVIDIA เขาเคย take over บริษัท Arm นี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ จริงๆ เขาเคยพยายามนะครับ แต่ด้วยความที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายป้องกันด้านการผูกขาดอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ นั่นหมายความว่า NVIDIA จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ Arm ทั้งหมดนะครับเขาก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมาในการบอกว่าอุ๊ยเราห้ามเขาทำอะไรอย่างนี้ และ NVIDIA ก็ไม่ใช่เจ้าของ Arm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ Arm เข้ามาแข่งตลาดเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่แข่งโดยตรง NVIDIA ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน